อะไรครับ
เนี่ยออกแค่เนี่ย
ออกได้แล้วมั้งตรงไหนดูซิมีเลือดออกไหม ตั้งนานแล้วออกได้แล้วแหละ ทิ้งถังขยะไหม อย่าบีบ ทิ้งถังขยะครับ เอาห่อทิชชู่ด้วยอ่ะ ทิ้งถังขยะครับ สีเขียวๆนั่นไป ทิ้งเร็ว <sighs> มา ไหนแม่ดูสิ หาแม่หน่อย ไหนดูสิ เลือดออกไหมไหนดูหน่อย <laughs> ไม่แล้ว หายแล้วไหม
มันแสบอยู่
ใส่ขยะ
มันแสบอยู่นะแม่
อืม